สวัสดีค่ะ วันนี้มินพามาชมนะคะ การผลิตบันไดภายในโรงงานแห่งนี้นะคะ โรงงานแห่งนี้เป็นจุดที่เราจะประกอบวัตถุดิบต่างๆนะคะ ในการตัดเหล็กทาสีแปผนัง หรือการตัดเหล็กกล่องเราก็จะทำภายในโรงงานแห่งนี้นะคะ เดี๋ยวมินจะพาไปดูคร่าวๆก่อนนะคะ ก่อนที่เราจะมาดูรายละเอียดบันไดที่อยู่ข้างหลังเราตรงนี้นะคะ ตามมินมาได้เลยค่ะส่วนตัวนั้นเราก็จะมีทำเราจะมีเครื่องรีดนะคะ เครื่องรีดเครื่องตัดนะคะ จะอยู่ในส่วนของด้านนู้นนะคะ ตัวนี้เป็นแปผนังนะคะ ที่เราขึ้นรูปแล้วเราก็ตัดเรียบร้อยแล้วในส่วนของทางด้านนี้นะคะ อันนี้เลยค่ะ เดี๋ยวมินจะพามาดูนะคะ ก็แผ่นเหล็กแผ่นบันไดเป็นแผ่นเหล็กรูปพรรณลายตีนเป็ดนะคะ ก็คือลายนี้เขาเรียกว่าเป็นลายกระลื่นนะคะ ตัวนี้ค่ะที่เราก็มาพับ เรามาตัดแล้วเราก็พับนะคะ พับเป็นลักษณะนี้นะคะ ที่ตรงนี้นี่ค่ะ นี่ค่ะ เราก็จะมาก่อนที่เราจะมาหักพับ เราก็จะขึ้นตัดขึ้นแผ่นนะคะ ตามนี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ว่าบันไดเรามีความแข็งแรงทนทานขนาดไหนนะคะ เราคำนึงถึงความปลอดภัยของลูกค้านะคะ จะเป็นแม้กระทั่งลูกตั้งนะคะ ความสูงนะคะ ความสูงแม้กระทั่งลูกนอน เราทำให้กว้างพอเหมาะนะคะ ในการขึ้นลงเพื่อความปลอดภัยของผู้ใช้งานค่ะ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะ เนี่ยค่ะ ทางขึ้นบันไดของเราจะมีทั้งหมดอันนี้เราทำไว้ 9 ชั้นนะคะ ตรงนี้เราจะมีชานพักบันไดนะคะ ซึ่งกว้างพอสมควรปลอดภัย อันนี้แล้วแต่นะคะว่าทางลูกค้าต้องการกี่ขั้นนะคะ เราจัดทำให้ตามความต้องการ แต่เนี้ยลูกค้าสั่งไว้ที่ 9 ขั้น ขึ้น 9 ขั้นนะคะ 2 ช่วงนะคะ ช่วงนี้ก็จะ 9 ขั้นเหมือนกันค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเรากำลังจะทำตัดนะคะ เชื่อมราวบันไดแล้วก็ทาสี แล้วก็เก็บงานนะคะ ให้สวยงามนะคะ แล้วถึงจะนำไปติดตั้งที่อาคารโกดังของลูกค้านะคะ ใครสนใจนะคะ ติดต่อมาได้เลยค่ะ ที่ Min Happy Warehouse 094 339 338 ได้เลยค่ะ ยินดีให้คำปรึกษานะคะ ในส่วนโครงการทุกๆอย่างค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ